เคครับเล่นกับเพื่อน โอเค เล่นกับเพื่อน
พี่การ์ดก็เจอป้าย
ใช่ บ้านหลังที่เจ็ดลองไปดูดิ
ไปไปไปพักกันไหม
โอเคล่ะพี่ โอเคโอเค
เขาเห็นเขาบอกว่ามันมี มันมี
พอแล้วลูกพอไม่ต้องแย่งพี่
เออ
มันมีที่พักอะเห็นบอกว่ามีที่พัก
พี่กินไม่อิ่มพอแล้ว
โอเคแหละนี่ไง
เอากันเล็กหมดยัง
มันเลย
น่าจะยังนะครับ
เหลือห่อหนึ่งมั้งเนาะ
อืมครับทุกคน
อัดใช่ อัดอยู่ใช่ไหม
ใช่อัดอยู่ปล้นดีกว่าไหม
เจอใครแล้ว เจอใคร กินฟรีฮะไอติมกินฟรี
ปล้นดีกว่า
พี่การไอติมกินฟรี
เชื่อแต่ผมก็ปล้น
โอเคบ้านนี้
อะแบนออกเถอะโอ๊ค
เอานี่ก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวเถอะ อู้ อู้ เตรียมสปอนรถถัง ตายได้
อะไร ไอ้การอะไร
โดนแบน
อะไร
เตรียมสปอนรถถัง มึงตาย สปอนรถถัง ตายตายเอ้ย ตายนี่ตายนี่เจไม่รอดแน่คนอีเลิน เจไม่รอดแน่ เจไม่รอดแน่ ตูมไม่เจไม่รอดแน่ เจไม่รอดแน่สปอนไม่เลย เฮ้ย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 กล้าขยับรถเหรอฮึ ฮึ กล้าขยับรถ หยุดเถอะ
พี่การ
เฮ้ยสปอนรถถังมันจะยิงจนมาเขาไม่หยุด
พี่การมีไปบ้านที่สิบเอ็ด เขาบอกว่าเปิดโรงแรม อืม
ไป
อะไร
เฮ้ยเขาวิ่งหนีแล้ว ปลอมเป็นอดัมตับเป็ดดีกว่า <laughs> อดัมตับเป็ดได้เวลาแล้วปฏิบัติหน้าที่
เหรอได้เวลาแล้วกับการบวนเมืองค่าค่าร้าน
เปลือกออก
อื
แกะเปลือกออกเลยจ้ะ
ม สีผิวสีขาว
กล้วยหอม
<laughs> ตลกแบบตลก
จับดีๆลูกจับอย่างนั้นแหละเออกล้วยหอม
พี่อดัมตับดำนะ
กล้วยหอม
ฮะอดัมตับตำ พี่การเปลี่ยนบ้านแล้ว
ได้เวลาตายซะ
พี่การบ้านที่สิบหกนะ
เออโอเคโอเคเดี๋ยวพี่ไป
ฮะมีบ้านรับเลี้ยงเด็ก
บ้านรับเลี้ยงเด็กปล้นดีกว่า
ไม่ต้องไม่ต้องมาบ้านสิบหกก่อน
บ้านจุดที่สิบหก
นี่ไงเจอกันแล้ว
ไม่ต้องตับเข้าบ้านแม่งเลย เข้าบ้านเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขาอยู่ มีคนอยู่ บ้านรับเลี้ยงเด็กงั้นเหรอ บ้านรับเลี้ยงเด็กงั้นเหรอ
แล้วบ้านรับเลี้ยงเด็กเหรอ
เออ ได้เวลาละตายดิไม่รอดแน่คนอีสาน
พี่การรอด้วย
ใครโดนแบน
ทำให้หน่อย
ใครโดนแบน
พี่การทำให้หน่อยดิ ทำให้หน่อย
ทำทำอะไร
นี่ ปักที่นอนให้หน่อย
พี่ได้แล้วไม่ต้องแล้ว ปักได้แล้วไม่ต้องแล้ว ได้แล้วไม่ต้อง เหยื่อต่อไปคนบ้านหลังไหนดี
หาให้
เหยื่อรายต่อไป
เหยื่ออะไรต่อไปเดี๋ยวจะหาให้เอง เอิมจะบอกว่าบ้านที่ เออ สิบเก้าบ้านที่สิบเก้า
ก็ได้นะ แต่มีคนลุมกันเต็มเลยแฮะ
เอ้ยไปบ้านยี่สิบยี่สิบนี้ก็ได้
ยี่สิบเนี่ย
ใช่ เข้าไปหลังแอบเข้าไปหลังบ้านเลย แล้วก็เตรียมตัวยัดที่นอนเข้าไป
เย้ ยัดที่นอนเข้าไป โอเคนะครับ
เขาไปอยู่ข้างนอกกันหมด แต่ว่าเราอยู่ในบ้าน
เฮ้ยแอบซุกที่นอนตรงไหนดี ตรงนี้ก็ได้ ที่นี่แหละโคตรกลมกลืน
เอ๊ะ ทำไมต้องเข้าไม่ได้ เอ้ยเอ้ยมันมาแล้ว
กระโดด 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 ไปปล้น
เจ้าของมาไหม
ไม่รู้พี่ไม่รู้ว่าใครเป็นเจ้าของ
ตอบด้วย
ห้องนี้แน่ๆ เฮ้ย บ้านหลังนี้เปิดตู้เซฟปล้นได้สบายเลยเตอร์
เจอกันที่บันได ต้นสบาย
ปล้นได้สบาย
ต่อไปไปบ้านที่ ยี่สิบเอ็ด ที่พี่กัดโดนแบนไหม ใช่ไหมที่พี่กัดโดนแบน ยี่สิบ
บ้านยี่สิบเอ็ดยี่
ยี่สิบเอ็ดโดนแบน
ยี่สิบเอ็ด บ้านยี่สิบเอ็ดบ้านที่พี่กัดโดนแบนไงแต่ว่าเขาลบเขาลบบ้านออกเพราะว่ามันมีคนมา ไอคนที่จะปล้นพี่นั่นเลยไปสปอนรถถังยิงใส่เขาอ่ะ
อ๋อ พีเตอร์มีพีเตอร์อยู่ในกระเป๋ามี
พี่กัดขึ้นไปเลยจะขึ้นแล้ว
บ้านหลังที่ยี่สิบสามก็ได้นะ
เอาเธอโดนแบน
บอกแล้วไง
พี่หาไปแอบเนียนนะ โดนแบน
เจ้าของมันจะอยู่แถวๆนั้นก็ได้มั้ง
เอาแล้ว
ยี่สิบสามโอเค
แต่มีเจ้าของบ้านอยู่ข้างในนะระวังด้วยละกัน
โอ้พี่หมี
เฮ้ยเจ้าของบ้านอยู่แถวๆนั้นแหละ
ไปหลังบ้านไปเจอกันหลังบ้าน
แอบยังไงดี แอบเขายังไงดีเนี่ย พี่เข้ามาได้นะแอบเขาก่อน
เข้าไปเลย เดี๋ยวเตอร์ขอระเบิดเอง เตอร์ระเบิดเอง
<laughs> โอเค ว่าไปจุดสิบเก้าเลย เอามันมา โอเคล่ะ เรืออะไรต่อไปบ้านหลังไหนดี เหยื่อ เหยื่อรายต่อไป หลังไหน ดี โดนปล้น เหยื่อรายต่อไป บ้านหลังที่สิบเอ็ด เหยื่อรายเนี่ยแหละ ไอ้บ้านสิบหกได้ปะเนี่ยบ้านหลังที่สิบหกน่าจะได้นะพี่ขอแอบเข้าไปหลังบ้าน เฮ้ยกระโดดคุดง่ายบ้านหลังนี้
โอ้ยประตูมันก็เปิดพี่กัส
หรือว่า
เข้าไปหลบในห้องเก็บของก่อน
มีเจ้าของอยู่อ่ะ
เจ้าของอยู่หน้าบ้าน
ใครโดนแบน อืมพี่ก่อนนะ
ทางสะดวก พี่การทางสะดวก ทางสะดวก อ๋อ
หนีเร็ว บ้านหลังไหนดี
สิบเอ็ด
พี่วะเบอร์วะไปสิบสาม
เออก็ได้สิบสาม
แต่สิบสามมันไม่มีบ้านนะพี่ขอย้อนกลับไปตรงสิบเอ็ดเดี๋ยวพี่จะไปแอบเข้าหลังบ้านไม่ให้คนเห็น เฮ้ยเหมือนบ้านสิบเอ็ดหลังบ้านมีคนอยู่ ใช่หรือเปล่า
มีคนอยู่แต่ไม่น่าใช่เจ้าของบ้าน
ลองดูดิ
ไม่ใช่เจ้าของบ้านเจ้าของบ้านเป็นเบคอน อยู่ไหน
เฮ้ยแอบเปิดประตูบ้านอย่างนี้ก็ปล้นได้สบายเลย
ก็มิเตอร์ปล้นเองใช่ไหม อ้าวอ้าวโคตรโคตรดี
ได้เอาเงินมา
ไปจุดไหน
โอเคลบเงินออก
ไปหน้าบ้านเลย
ไปจุดสิบสามแล้วไปตรงจุดไหนดี
ไป ไปจุดสิบสามก็ได้แต่จะสปาว่าน เอ้ยไม่ดีไปตรงเนินเขาตรงไหนอะ นี่ไงยี่สิบสี่ ครับ
เอาอะไรมาในขนมอะไรเนี่ย
เดี๋ยวจะจะทำโรงพยาบาลศัลยกรรม
บอกแม่ก่อนขนมอะไร โออะไร
โรงพยาบาล
กินอีกแล้วอ่ะ
โรงพยาบาลทำนม
โรงพยาบาลศัลยกรรม
นั่งกินดีๆให้พี่เตอร์กินด้วยสิให้พี่ รู้ได้ยังไงเตอร์เอาไหมโอริโอลูก
ไม่ครับ
โตรู้ด้วยว่าพี่โตไม่ว่าพี่เตอร์ไม่กิน เฮ้ย น้ำนม
โรงพยาบาลหน้าหรอ
โอเค
โรงพยาบาลหน้าหรอ
โอเคนะครับผมจะปล้นยังไงดี
พี่กัน มาบ้านยี่สิบยี่สิบสี่แต่เปิดร้าน
โอเคผมเข้ามาได้แล้ว โอเคผมแอบจะแอบปล้น โอเคแอบปล้นนะครับเงียบๆไว้นะครับทุกคนไม่งั้นผมโดนจับ เข้าไปเลยอ้าวเปิดตู้เซฟทิ้งไว้นี่ก็ปล้นได้สบายเลย เอาบ้านหลังนี้ดีกว่าเหลือเหยื่อรายต่อไป <laughs> เหยื่อรายต่อไป เวลาแล้วระเบิดนี่ไง โอเค เข้ามาเลย โอเค บะ ตู้เซฟตู้เซฟตู้เซฟ
มาบ้านเตอร์มา ได้เปล่า
บ้าน ตู้เซฟบ้านนี้อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
ถ้ามามาบ้านเตอร์แล้วเข้าไปในบ้านเดี๋ยวเตอร์จะทำอะไร
นี่ไงตู้ผมจำได้ว่าตู้เซฟอยู่ในนี้ใช่ปะ น่าจะใช่นะตู้เซฟอยู่ตรงนี้ เวลาละปนนี่ไงตู้เซฟอยู่หน้าเราเอง เวลา <laughs> ว่าไปบ้านหลัง โอเคพี่มาถึงแล้ว
นี่พี่กัสเข้ามาเดี๋ยวเข้ามาในบ้านเต้ก่อนนะแล้ว
<laughs> พี่แบบ
ใช้ร่างพี่กัสพี่กัสเป็นร่างผู้หญิงก่อนพี่กัสต้องใช้เป็นร่างผู้หญิงแล้วก็แต่งตัวเป็นผู้หญิงด้วยเดี๋ยวเต้จะทำอะไรให้ดูแต่งตัวเป็นผู้หญิงก่อน
โอเคก็ได้ก็ได้ ให้
เอาเอาเงินกัน จ่ายมาแล้วไหนๆก็ไหนไหนไหน
<laughs> โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับครับผม